บ่าวนิคมครับผม บ่าวนิคม อ่า สิมื้อนี้สิมาปาดขนมปัง ให้เพื่อนๆได้เบิ่งแม่ขออนุญาตเปิดปากจังหน่อยอาจ อ่า ท่านผู้ชมอาจสิบ่จำบ่ได้นี่คือบ่าวนิคมนะครับ อืมสิมาปาดขนมปังเบ็ตตี้อืม นี่แหละครับฮะขออนุญาตปิด อืมอ่ะอันดับแรกมาลุยกันเลยครับ นี่ครับขนมปังเบ็ตตี้อย่างดีเกรดเอ นี่ครับผม สวยงามครับแพ็คมาแคปอ่าสิ้นอ่า อันนี้มาเรียบร้อยนี่เขาจะเฮ็ดมาอย่างดีเลยครับนี่ ซีลมาอย่างดีเพราะมดกับเขาบ่ได้ครับเนี่ย อืมแล้วก็สภาพอ้วนดี เหนียวนุ่ม ครับ อ่า ขนมปังนี้มาทุกวันอาทิตย์ครับ ก็คือ บ่มีตกค้างครับ ขนมปังก็คือ สั่งทุกวันอาทิตย์ บ่มีของเก่า มีแต่ คือขาย ขายเบิดละสั่งขายเบิดละสั่งบ่มีค้างสต็อกครับ อันดับแรกปาดซะก่อน ตัดถุงออกซะก่อน นี่ครับผม เขย่าจักหน่อย นี่ อันดับต่อไปก็คือ ข้าวสี ปาดเครื่อง จึ๊บ นี่ แยกชิ้นส่วน นั่นครับผมสวยงามบ่ครับสวยงามบ่ อ่ามันสิได้สองสี่หก อ่า แผ่นละหกก้อนแต่ว่าเฮา สิปรับให้มันได้ แผ่นละอ่า เจ็ด แปดบ่แปด จะได้ให้มันได้ ท่อนละแปดก้อน แล้วก็ต้องตัดเครื่อง จึ๊บ นี่ แยกออกแล้วนะครับ เบิ่งตามนะครับผู้ใดอยาก สนใจ อยากลองสั่งไปแล้วก็ลองตัดเบิ่ง นี่ นี่ครับโอ้นุ่มครับนุ่ม นั่น แยกออก อืม นี่ นั่น มีดเขาๆครับ บนมีดเขาๆนั่นนะว่ามันได้ สองสี่หกแปดอ่าแปด ได้แปดท่อน อืม แล้วก็เลื่อนขึ้นไป นี่ แปดท่อน แล้วก็ตัดอีก นี่ อืม สวยครับสวย ผู้ใดที่ขายไอติมมะพร้าวไอติมกะทิก็สั่งได้เลยครับ นี่ เฮาบ่หวงครับเฮาบ่หวงเฮาขายอย่างเดียวครับ ผู้ใดอยากให้ลูกค้าติดสั่งขนมปังเบ็ตตี้เชื่อของเฮามีเป็น เป็นโกดังครับทั้งเทิงอีก เป็นโกดังเลย สั่งได้ มีตลอดทั้งปีครับ อ่าบ่ว่าฝนอ่า ร้อนว่าหนาวว่าฝนตก ของเฮามีตลอด อันดับต่อไปแล้วก็มาผ่า นี่ สูตรของบ่าวนิคมนี่ผ่าจังซี่ครับ นี่ อืม อืม ผ่าจังซี่ นี่ ลูกค้ากินนี่โอ้ยติดใจเด็กน้องให้น้ำแซ่บลูกลูกน้อง เด็กน้อย พนักงานไปขายนี่ ว้าย ได้ญาติกันครับ นี่ นี่ สวยงามครับสวยงาม นี่ เอาไปนึ่งหรือเอาไปหยังก็ได้ครับเนี่ยขนมปังโอ้ดี สะดวกดี เอาไปซีดเบ็ดก็ได้ครับเอาไปเฮ็ดเงี้ยปลาก็ได้ อืม เอาไปโคตรกินก็ดีเอาไปปลากินก็ดี ดีสุดแนว นั่น นั่น อ่ะ ปวดขาครับไม่เคยนั่งอีกเดียวนั่งแป๊บเดียวต่อไปเขาสิปัดสีขาวนะครับ นี่สีขาวนี่ก็อ้วนอวบอันโอ้ยขาวจั่วเลยอืมอ้วนนะ ผลิตโดยเบ็ตตี้เบเกอรี่อ้วนแหละครับอืมของเฮาบ่แม่นมั่วๆเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับของเฮามีเอ่อมีอย.อืม อย.นี่คืออนุญาตเนี่ย วันผลิตวันหมดอายุอืม อันนี้ส่วนผสมของเราดอกจากเราเฮ็ดอีหยังเนี่ยอ่า อ่า เหมือนเดิมเราก็มาตัด ซีดมาอย่างดี ถือฝนกับบ่เปียครับเพราะว่าเพิ่นซีดมาเรียบร้อย อืม มาถึงมือลูกค้า โดยสมบูรณ์สมบูรณ์แบบครับผม นะ ป้วนเอ้ยสวยงามพี่น้องเลยอืม อ่า กินแทนเขาแซ่บ อืม ปาด นี่ ชึบ อืม ชึบ อืม ตัวแมงวันมันยังอยากเลยบินบึ้นบึ้น นี่ สวยงามครับสวยงาม ของเฮานี่ ขายไอศกรีมครับใส่บริการมาโดนแล้ว บริการลงขนมปัง ว่าโดดเติมแล้วก็ใส่อยู่ประจำ ครับ ปาดไปเลย ตัดง่ายครับตัดง่าย อืม ขนมปังที่ดีก็คือมันต้องมันต้องอ้วนๆจังหน่อยครับอืมเพราะมันแปะแหลดดิขนมปังนี่ต้องสวย อ่า ลูกค้าซื้อเออเออเบิ่งมันแล้วมันเออเบิ่งแล้วว่ามันเออมันเป็นตากิน มัน มีคุณภาพอืม บ่แม่นแข็งโกโลเกเรคืออันขนมปังสมัยเก่าบ่แม่นอันนี้คือขนมปังรุ่นใหม่แล้ว ขนมปังรุ่นยุค ยุคอ่า สองพันยี่สิบเอ็ดคุณแล้วครับ เพิ่นเอามาส่งนี่โอ้ยหอมห่วยห่วยมาแต่เทิงรถพุ่นล่ะครับ อืม นี่ แด่แบบไปวัดมึงมันมันอยากกินนะมึงเด้อมึงเด้อ นี่ครับผม สวยงามนะครับ อืม อืม โอ้ขาวขาวจุนพูนเลยครับผม โอ้ยอืม นี่นะครับขนมปังชั้นดี ขนมปังเกรดเอ ต้องขนมปังเบดี้ เบเกอรี่ครับผม อืม อืม เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็มาส่งแล้วครับเนี่ยจักหน่อยประมาณจักอืมประมาณจักสี่โมงแลงนี่เขาจะกัน รถ เอ่อ เป็นรถเทรลเลอร์รถรถอ่าตู้ รถตู้ส่งของครับเขาจะเอามาส่ง เนาะบ่บ่แม่นว่าเฮาสิไป หาซื้อน้ำท้องตลาดเด้อครับเราต้องเราสั่งเอาครับ อ่ะต่อไปเป็นการแพ็คใส่ถุง อืม เอากับถุงเก่าเขานี่ละเนี่ย อืม เอามาเรียง จึ๊บอืม เบิ่งแล้วเออมัน พอดี ก็เรียงเลย เตรียมไว้หาลูกค้า ลูกค้ามายังมือเสาเขาจะเอายิบเอายิบเอายิบเอา ไม่ต้องเห็นอย่างไรอืม เอาปาดไว้ถาเลย นี่ สวยงาม นั่น อืม สลับสีเนี่ยเออ นี่ก็สลับทางเข้าไป ชึบอืม น่ะ ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะครับเอ่อสั่งทางเอ่อ อะไรยังกันล่ะ อืม เดี๋ยวสิส่งให้หรอก เพื่อต้องการส่วนหลาย เอ่อหลายก็ ส่งให้ได้ ต้องการหน่อยก็ส่งให้ได้ หรือบ่ต้องการก็ส่งให้ได้อืมครับผม เอา อืมอ่ะโอ้ อ่า เอาสวัสดีกันแล้วนะครับเอ่อนี่แหละประมาณนี้แหละครับอืมอันนี้บ่าวนิคมกับทำให้เป็นตัวอย่างซื่อๆครับผม นี่สวยงามประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ